สวัสดีครับ คุณรู้ไหมว่าทุกๆปัญหาของเราเนี่ยมันเกิดตรงไหน เราเคยรู้ไหมว่าปัญหาบางคนไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นทุกอย่าง แก้ตรงนี้เกิดตรงนั้น แก้ตรงนั้นเกิดตรงนี้ ปัญหามันวุ่นวาย บางคนจะเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่า ต่างๆเหล่านี้นี้เป็นเพราะอะไร วันนี้สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอก็เรียกว่าหลักสูตรคอร์สเปลี่ยนชีวิตคุณ โดยเข้าไปสู่ว่าคุณมีปัญหาตรงไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีหลักสูตรเพื่อช่วย แก้ไขปัญหา แต่ละ ประเด็นแต่ละปัญหาโดยแยกไว้เป็นหมวดไว้5หมวดด้วยกัน หมวดนี้เขาเรียกว่ากฎ5ข้อที่เปลี่ยนชีวิตคุณทำให้เป็นคนเลวดีชั่วหรือรวยจนเรียกว่ากฎ5ข้อในการเปลี่ยนแปลงคน ซึ่งวันนี้เราทำหลักสูตร บนออนไลน์ เปลี่ยนเป็นคอร์สออนไลน์เปลี่ยนชีวิตคุณแจกให้คุณฟรี บนเว็บบนก็เรียกว่าสอนบน TikTok นะครับในเวลา 19.00 ถึง 3 ทุ่มนะครับทุกวัน ทุกวันเราจะมีการสอน เกี่ยวกับ ความเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และที่สำคัญยิ่งเรานำเสนอ เขาเรียกว่าวิธีใช้เครื่องมือ ให้ไปใช้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรเรามีอยู่5หลักสูตรด้วยกัน 1หลักสูตรการเลือกคู่ครองปัญหาทุกอย่างของคนบางคนเกิดที่คู่ครอง บางเนี่ยคือหลักสูตรที่จะเปลี่ยนอย่างเช่นคนไม่มีคู่อยากมีคู่หรือมีคู่แล้วจะแล้วมีปัญหาหรือทะเลาะกันหรือมีอยู่คบอยู่แล้วเลือกไม่ถูกซึ่งกระบวนการเหล่านี้หลักสูตรจะเป็นการบอกคุณได้ว่าใครคือคู่ที่ให้พลังชีวิตของคุณนี่คือหลักการ อันที่สองหลักสูตรการเลือกมีลูกลูกนี่จะเราเลือกลูกแบบไหนจะให้เจ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเลี้ยงลูกแบบไหนไม่ให้เจ้าเป็นเวรเป็นกรรม เนี่ยคือสำคัญและหลักสูตรที่3คือหลักสูตรการเลือกเรียน ให้ได้ตรงกับมิติตรงกับโมเดลของเราเลือกเรียนและไม่ตกงาน และหลักสูตรที่4ก็คือหลักสูตรอาชีพการงาน การงานก็คือ เวรกรรมของเราเราเลือกงานให้ตรงกับมิติของเราเราไม่รู้กังวลว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น และหลักสูตรที่5หลักสูตรเลือกบ้านและฮวงจุ้ยนี่ถือว่าหลักสูตรเพื่อให้เราเลือกบ้านให้เป็นวิมานนี่คือหลักสูตรตกผลึกจากสถาบัน Pojacademy เราใช้ วิธีการ consult กับลูกศิษย์มากมายในช่วงระยะ 20 ปีวันนี้เปิดแล้วครับใครสนใจติดต่อหรือกดติดตามได้ที่ TikTok นะครับสวัสดีครับ